สวัสดีครับ พวกเราคงรู้กันดีอยู่แล้วว่า ตอนนี้บุคลากรในสายงาน ไอ ที ที่มีคุณภาพกำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่เพียงพอกับความต้องการของภาคธุรกิจ นั่นเป็นเพราะเรากำลังอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีถูกนำมาใช้งานและมีการเติบโตอย่างมาก จึงเป็นธรรมดาครับ ที่คน ไอ ที จะได้รับการติดต่อเป็นจำนวนมาก ทั้งจาก Recruiter และ เอช อาร์ ของบริษัทต่างๆ คุณพร้อมไหม ที่จะมี Recruiter จำนวนมากติดต่อเข้าไปหาคุณ
คุณกำลังฟัง TechStarThailand Podcast สนับสนุน episode นี้โดย ไอ เอส เอ็ม Technology Recruitment บริษัทจัดหางานด้าน ไอ ที รายแรกในประเทศไทย ที่ให้บริการจัดหาพนักงานด้าน ไอ ที ทั้งในรูปแบบงานประจำและแบบสัญญาจ้าง
นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเกิดการชะลอตัว บางธุรกิจก็ล้ม แต่บางธุรกิจก็ปรับตัวให้สามารถอยู่รอดและเติบโตได้ เราจะเห็นว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นตัวฉุดรั้งที่สำคัญในด้านความสามารถในการแข่งขันของประเทศ อีกทั้งยังจำกัดการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้วย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราแทบทุกด้าน รวมทั้งช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้มากแค่ไหน และวันนี้ครับ เรามีสองสาว ไอ ที Recruiter จากบริษัทจัดหางานด้าน ไอ ที รายแรกๆของประเทศไทย ที่จะมาร่วมพูดคุยว่าคน ไอ ที จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาที่กล่าวมาแล้วได้ยังไง รวมทั้งคุณจะได้ทราบเคล็ดลับการรับมือและการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ได้งานที่ใช่ หากคุณพร้อมแล้วเรามารับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นรบกวนช่วยแนะนำตัวให้ผู้ฟังได้รู้จักสักหน่อยครับ ว่าตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ที่ไหน
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ปัจจุบันเป็น ไอ ที Recruiter ทำงานอยู่ที่บริษัท ไอ เอส เอ็ม Technology Recruitment ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใหม่นะคะ ตอนนี้เป็น ไอ ที Recruiter อยู่ที่บริษัท ไอ เอส เอ็ม Technology Recruitment เหมือนกันค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาทำงานเป็น Recruiter ครับ แต่ละท่านเคยทำงานอะไรมาบ้าง
ค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเป็น อ่า ไอ ที Recruiter แอมจะทำในตำแหน่งของ ไอ ที Researcher มาก่อนค่ะ อ่า มันก็จะเป็นลักษณะงานคล้ายๆกับทาง Recruiter เลยค่ะ แต่ว่าถ้าในลักษณะงานของ Research เนี่ย จะเน้นในเรื่องของการหาโปรไฟล์ที่เหมาะสม แล้วก็จะส่งต่อทีม Recruit เพื่อที่จะให้ process ในขั้นตอนต่อไปในฝั่งของตัว Recruit อะค่ะ
คือหมายถึงตอนนั้นคุณแอมทำหน้าที่ค้นหาเรซูเม่ของผู้สมัครที่ตรงกับตำแหน่งงานต่างๆเพียงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะได้มีโปรไฟล์ที่เหมาะสม บางโปรไฟล์อาจจะเป็นโปรไฟล์ที่ทาง Recruit เขาอาจจะมองข้ามไป หรือว่าอาจจะมาในสายที่เราไปเจอในฝั่งของ job board ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เสนอให้กับทาง Recruit เพื่อที่จะให้เขาเช็คว่ามันตรงกับ requirement ที่เขาหาอยู่หรือเปล่าค่ะ
แสดงว่าคุณแอมทำงานในบริษัท Recruitment มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอน ไอ ที Researcher กับ ไอ ที Recruiter ก็คืออยู่ที่เดิมค่ะ ก็คือต่อยอดมาค่ะ
แล้วคุณใหม่ล่ะครับ
ของใหม่นะคะจะทำงานทางสายทรัพยากรบุคคลมาตลอดเลยค่ะ คือเริ่มแรกอะจะอยู่ในส่วนของกิจกรรมแล้วก็แรงงานสัมพันธ์นะคะ จะเป็นทางด้านการวางแผนระบบแรงงานสัมพันธ์ภายในองค์กรนะคะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับพนักงาน แล้วก็ส่งเสริมโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานทั่วทั้งบริษัทค่ะ
ณ ตอนนั้นนี่คุณใหม่ยังทำงานอยู่ที่บริษัทอื่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะของที่อื่น แต่ว่าต่อมาหลังจากนั้นน่ะใหม่จะมาโฟกัสทางด้านของการสรรหาว่าจ้าง สวัสดิการ งานฝึกอบรม สื่อสารองค์กร รวมถึงงานบริหารทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับพนักงานทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะใหม่ก็ย้ายมาในส่วนของการสรรหา ไอ ที โดยตรงที่บริษัทปัจจุบันค่ะ
ในช่วงที่คนไอทีกำลังหางาน เชื่อว่าคนไอทีหลายๆท่านคงไปอัปเดตเรซูเม่ตาม job board หรือว่าตามช่องทางการหางานต่างๆเนาะ จากนั้นอาจจะมี Recruiter หรือว่า เอช อาร์ ของบริษัทต่างๆติดต่อเข้าไปเป็นจำนวนมาก เพื่อสอบถามประวัติการทำงานพวก skill หรือว่าอาจจะรวมถึงการนัดสัมภาษณ์ด้วย ทีนี้ในฐานะของทั้งสองท่านที่เป็น ไอ ที Recruiter ครับ อยากให้ช่วยแนะนำสักหน่อยว่าเวลาที่มีคนติดต่อเข้าไปเยอะๆเนี่ย คน ไอ ที จะมีวิธีการรับมืออย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงที่กำลังหางานอยู่
ค่ะเอ่อต้องเกริ่นก่อนนะว่าในในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะระบบการสรรหาส่วนใหญ่เนี่ยจะหันมาทำงานในเชิงรุกมากขึ้นเพื่อค้นหาคนเก่งๆแล้วก็มีศักยภาพตรงกับงานของเราจริงๆอะค่ะโดยเฉพาะงานทางด้าน ไอ ที ซึ่งตอนนี้มันเป็นที่ต้องการในตลาดสูงมากๆเลยมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่า Recruiter เนี่ยติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากๆด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นในกรณีที่มี Recruiter ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากก็อยากแนะนำให้น้องๆให้ list รายชื่อตำแหน่งแล้วก็บริษัทที่โทรเข้ามา รวมถึงบริษัทที่กำลังจะไปสัมภาษณ์ไว้เลยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ลืมหรือว่าสับสนว่ามีที่ไหนเนี่ยติดต่อเราเข้ามาแล้วบ้างหรือเราไปสัมภาษณ์ที่ไหนมาแล้วบ้าง
ครับ
หากมี Recruiter ติดต่อเข้ามาซ้ำเราจะได้แจ้งปฏิเสธไปได้เลยว่าเคยคุยหรือว่าเคยสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายแล้วน้องๆก็จะได้ไม่สับสนค่ะ
เห็นด้วยเลยครับว่าจริงๆแล้วช่วงเวลาที่เรากำลังหางานน่ะถ้ามีคนติดต่อมาหลายคนเราก็ควรจะ list ไว้ว่าเออเราคุยกับใครกับบริษัทไหนไว้บ้างหรือแม้กระทั่งจะสัมภาษณ์งานวันไหนจะกี่โมงคือควรจะต้องแบบจดไว้หมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจริงจังเนาะคือถ้าเราไม่ list ไว้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะลืมได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแอมล่ะครับ
ค่ะอาของแอมเห็นด้วยกับคุณใหม่เลยค่ะที่ในกรณีที่มีใครที่ติดต่อเรามาก่อนหน้านี้เราควรที่จะ shortlist ไว้เนอะว่ามีใครติดต่อเราไปที่ไหนแต่ขอเสริมในส่วนของคุยไว้ว่ายังไงบ้างอะค่ะว่าบริษัทจะส่งเราไปที่ไหนเงินเดือนที่คาดหวังเท่าไหร่มีสวัสดิการอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อหนึ่งเป็นการเตือนเราอย่างที่คุณหมายบอกเลยว่าเออเรามีส่งโปรไฟล์ไปแล้วนะในส่วนของตรงนี้แล้วก็อาจจะใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินในการเลือกงานที่ตรงใจที่สุดในอนาคตก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เห็นพ้องไปในทางเดียวกันเนาะว่าคนหางานควรจะ list ไว้ว่าเออเราคุยอะไรกับใครไว้
ถูกต้องค่ะ
แล้วหลังจากที่คนไอทีได้พูดคุยแล้วก็ทราบรายละเอียดตำแหน่งงานต่างๆจาก Recruiter หรือว่า เอช อาร์ ของบริษัทแล้วเนี่ยคนไอทีจะมีวิธีการเลือกงานที่เหมาะสมให้กับตัวเองได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะเอ่ออันนี้จากประสบการณ์เลยดีกว่านะคะ ส่วนมากอะน้องๆอะจะเลือกงานที่ตัวเองถนัดมาก่อนอันดับแรกอยู่แล้ว แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับพวกเงินเดือนสวัสดิการรวมไปถึงการเดินทางไปทำงานในแต่ละที่เลยอะค่ะ แล้วใหม่อะก็จะเคารพการตัดสินใจของน้องแต่ละคนอยู่แล้วว่าจะเลือกที่ไหน แต่ว่าจะมีเทคนิคฝากให้น้องคิดก่อนเสมอแหละว่างานที่เราเลือกนั้นน่ะมันจะเหมาะกับตัวเองจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเงินน่ะไม่ได้มาก่อนเสมอไป ขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะจากน้องที่เคยสัมภาษณ์มาบ้างไปแล้วอะนะคะ คือน้องอะเลือกทำงานกับบริษัทที่ได้เงินน้อยกว่าอีกที่หนึ่ง เพราะมีโอกาสได้เรียนรู้เทคโนโลยีตัวใหม่ๆ
อืม
มีประสบการณ์การทำงานมากขึ้น มีทีมงานคอยให้คำแนะนำ คือสิ่งพวกนี้จะเป็นโอกาสที่จะนำความรู้ เพิ่มความรู้ให้เราแล้วก็ไปต่อยอดในอนาคตได้เป็นต้นประมาณนี้
ครับ
แล้วก็อีกข้อคือเนื่องจากน้องๆในสาย ไอ ที เนี่ยมีคน offer งานเข้ามาเป็นจำนวนมากแล้ว น้องๆก็อาจจะโดนแต่ละที่อ่ะบอกว่าน้องมากับพี่เถอะ บริษัทนู้นอ่ะไม่ดีอย่าไปเลย อะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างเยอะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าให้หาข้อมูลดีๆ อย่าฟังมุมเดียว รับฟังได้แต่จงตัดสินใจด้วยตัวเราเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะเข้าไปทำงานก็คือตัวเราเองอะค่ะ
ผมว่าในการเลือกว่าเราจะทำงานกับที่ไหนอะแต่ละคนก็คงมีเกณฑ์อยู่ในใจแหละว่าจะให้น้ำหนักกับเรื่องไหนหรือว่าตอนนี้เรามีเป้าหมายแบบไหนอย่างบางคนอาจจะแบบอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์การทำงานหาความรู้ก่อนบางคนอาจจะอยาก make money หรือว่าบางคนอาจจะเน้นที่แบบไปทำงานแล้วก็เดินทางสะดวกรวดเร็วเป็นหลักดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราควรจะเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อนำมาพิจารณาว่างานไหนตรงกับเป้าหมายของเรา
ใช่ค่ะ
คุณแอมล่ะครับ
ค่ะ ในส่วนของสิ่งที่แอมเจอก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับคุณใหม่เลยนะคะ ก็คือสิ่งที่น้องพิจารณาอาจจะต้องพิจารณาในหลายๆมุมหลายๆด้านที่มากขึ้น แล้วก็ในฝั่งของการที่เราไปสัมภาษณ์กับทีมอะส่วนมากน้องๆจะได้สัมภาษณ์กับ Line Manager เนอะถ้าเป็นน้องๆ ไอ ที อะค่ะ ให้ใช้เซนส์เราเลย ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าแบบ เอ้ย Line Manager หรือทีมเนี้ยเป็นทีมที่เราสามารถที่จะทำงานร่วมกับเขาได้หรืออะไรแบบเนี้ย อันนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่อาจจะทำให้น้องเอาไปตัดสินใจในการพิจารณาหรือเลือกงานที่เหมาะสมกับตัวเองด้วยอะค่ะ
เวลาเราไปสัมภาษณ์งานเราได้คุยกับว่าที่หัวหน้าในอนาคต ผมว่าส่วนใหญ่ก็คงจะรู้สึกได้แหละเนาะว่า เออ เราคุยกับคนนี้แล้วแบบเคมีมันได้ เอ่อ น่าจะร่วมงานกันได้ สไตล์คล้ายๆกันอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งที่แบบจะมาร่วมใช้ในการตัดสินว่าจะเลือกทำงานที่ไหน
ใช่ค่ะ
พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อนะครับ TechStarThailand เป็นเว็บไซต์หางานสำหรับคน ไอ ที เพียงแค่สร้างโปรไฟล์แล้วอัปโหลดเรซูเม่ก็สามารถสมัครงานได้ทุกตำแหน่ง ได้รับ ไอ ที Job Alert ก่อนใคร อีกทั้งยังหางานผ่าน ไลน์ Application ได้อีกด้วย เมื่อต้องการสมัครงาน ไอ ที อย่าลืมนึกถึง TechStarThailand นะครับ ต่อจากคำถามที่แล้วเลยนะครับ ในกรณีที่คน ไอ ที เลือกงานที่เขาสนใจได้แล้วเนี่ย คน ไอ ที อ่ะจะมีวิธีการปฏิเสธ Recruiter หรือ เอช อาร์ ของบริษัทต่างๆ ที่กำลังติดต่ออยู่ หรือว่าอาจจะกำลังติดต่อเข้ามาในอนาคตได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ หลังจากที่น้องนะคะได้ตัดสินใจเลือกบริษัทที่น้องชอบและมั่นใจว่าจะไปเริ่มงานบริษัทนั้นๆแล้วเนี่ยนะคะเนื่องเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของน้องในการเลือกอยู่แล้วเนาะในการที่เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีที่มีคนติดต่อเข้าไปหาเราเพิ่มเติมอีกอย่างเงี้ยเราสามารถแจ้งพี่เขาได้เลยค่ะว่าเรามีบริษัทที่เราจะไปทำจะไปเริ่มงานแล้ว สามารถคุยตรงหรือแชร์ตรงกับพี่เขาได้เลยค่ะ เพื่อที่พี่เขาจะได้ทราบอะค่ะว่าตอนนี้status ของเราอะอ่าอยู่ในโหมดที่แบบว่าอ่าไม่ได้มองหางานแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วคุณใหม่ว่าไงครับ
อ่าของใหม่เห็นด้วยกับแอมเลยอะค่ะก็ข้อเนี้ยใหม่อยากให้ทุกๆคนนะคะแจ้งแจ้งตามความเป็นจริงเลยก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็น Recruit ที่โทรเข้ามาใหม่หรือว่า Recruit ที่เคยติดต่อมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะว่าตอนเนี้ยเราได้งานแล้วนะซึ่งบางคนน่ะใหม่เข้าใจนะว่าจะไม่ค่อยกล้าบอกหรืออาจจะเพราะเกรงใจอะไรประมาณเนี้ยแต่ความจริงแล้วอะเราเราอยากให้แจ้งเลยเพราะว่าเราอยากทราบเหตุผลแหละว่าตอนนี้ได้งานที่อื่นแล้วหรือยังหรือว่าไม่สนใจแล้วมันเป็นเรื่องปกติเนาะที่เราต้องเจอในทุกๆวันอยู่แล้วเรา recruit อาจจะเข้าใจดีอะค่ะ
ครับ
ซึ่งเอ่อมันจะดีกว่าอยู่ๆหายไปเลยอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นประวัติที่ไม่ดีระหว่างเรากับบริษัทได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแจ้งเหตุผลเอ่อว่าเราได้งานแล้ว เอช อาร์ ในแต่ละที่อะใหม่เข้าใจเลยว่าเขาเข้าใจเหตุผลของเราซึ่งโอกาสหน้าก็อาจจะวนมาเจอกันใหม่อีกครั้งก็เป็นไปได้อะค่ะ
ผมว่าเราพูดความจริงไปเลยเนาะ มันง่ายแล้วก็ดีที่สุดแล้วแหละ เพราะตัว เอช อาร์ หรือว่า Recruiter เองที่โทรเข้ามา เขาก็คงอยากจะทราบข้อมูลที่แบบชัดเจนจากเราเหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้กำลังหางานอยู่ หรือว่าเราได้งานไปแล้ว เขาก็จะได้ไปหาคนอื่นต่อ หรือว่าอัปเดต status ของเราไว้เผื่อที่จะได้ติดต่อกันอีกในอนาคตเนาะ จริงๆก็มีแค่นั้นเอง แต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าตัว Recruiter หรือว่า เอช อาร์ ก็ไม่ควรที่จะแบบเหมือนเซาซีหรือว่าถามคาดคั้นผู้สมัครให้มากจนเกินไปเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ในฐานะที่ทั้งสองท่านเป็น ไอ ที Recruiter รวมทั้งอยู่ในแวดวงของการสรรหาบุคลากรมานาน ไม่ทราบว่าเจอปัญหาอะไรบ้างในการทำงานครับ
ค่ะ เอ่อ ของใหม่นะคะ เอ่อ ตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ โทรไปหา แคนดิเดต แล้วก็ไม่รับสาย อันนี้นี่ใหม่มั่นใจว่าเจอกันทุกคนอยู่ละ ก็ถ้าเกิดไม่รับสายอ่ะ ใหม่ก็จะทิ้งช่วงแล้วก็โทรไปใหม่อีกรอบ
ครับ
นะคะ เอ่อ แต่ความจริงอ่ะ อย่างที่ใหม่บอกไปตั้งแต่ข้อแรกๆเนาะ บางทีช่วงนี้ recruit โทรเข้ามาเยอะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรารับสายแล้วก็แจ้งกลับไปว่าได้งานแล้วหรือไม่สนใจ ถ้าแบบเนี้ยมันก็จะจบเลยเนาะ ของเราก็จะไม่ติดต่อไปละ แต่ถ้าเกิดยังไม่รับสายอะไรอย่างเงี้ย อ่า recruit ก็จะโทรจน จนได้สักพักนึงแหละ ถึงจะเลิกโทรถ้าเกิดติดต่อไม่ได้จริงๆค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ความจริงอ่ะใหม่มี มีอีกข้อนึงที่ ที่เจอมา คือสามารถติดต่อได้แล้วแหละ เคยคุยกันแล้วก่อนหน้านี้ แต่อยู่ๆวันนึงติดต่อไม่ได้อีกเลย ไม่ว่าจะโทรไปหรือว่าจะเป็นทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเกิดแบบเนี้ยเราก็เอ่อจะค่อนข้างงงเลยเนาะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ความจริงอ่ะ อย่างที่บอกทุกอย่างเลย อยากให้น้องแจ้งเราได้ตรง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ ก็ตาม ไม่ว่าจะติดงานหรือแบบไม่สนใจของพี่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือน้องบอกเราได้ เราเข้าใจเหตุผลของน้องทุกอย่าง คือไม่อยากให้น้องหายไปแบบติดต่อไม่ได้เนาะ แบบนี้เราก็ไม่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเหมือนกัน ประมาณเนี้ยค่ะ
เรื่องการติดต่อนี่ <laughs> ดูจะเป็นปัญหาหลักๆที่เจอกันเลย เอ่อ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอื่นๆอีกไหมครับ
ของใหม่ก็ความจริงอ่ะมัน มันจะเจอปัญหาเกือบทุกขั้นตอนนะคะ ที่ ที่เจอเนาะ ไม่ว่าไม่รับสายตั้งแต่แรกเลย หรือว่านัดแล้วยกเลิกนัด หรือแม้กระทั่งแบบปฏิเสธ offer อะค่ะ มี มีเกือบทุกอย่างเลยเหมือนกัน
แล้วมีไหมครับที่แบบว่า เอ่อ confirm เรียบร้อยแล้วว่าจะสัมภาษณ์งานกันวันนี้เวลานี้ แต่พอถึงเวลาแล้วกลับหายไปเลย แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
<chuckles> มีค่ะ คือ เอ่อ ตั้งแต่นัดเนาะ นัด confirm ยกเลิกสัมภาษณ์ ขอเลื่อนนัด หรือแม้กระทั่งวันที่ อ่าเรานัดสัมภาษณ์กันน่ะอีกสิบห้านาทีจะเข้าสัมภาษณ์แล้วนะติดต่อน้องไม่ได้แบบนี้ใหม่ก็เจอมาแล้วค่ะคือถ้าเกิดในลักษณะเนี้ยทาง Recruit จะต้องเอ่อแจ้งกับทีมผู้สัมภาษณ์ให้เร็วที่สุดว่าเราขอยกเลิกสัมภาษณ์นะ อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอยากอยากจะฝากเนาะความจริงถ้าเกิดยกเลิกสัมภาษณ์แล้วเรารู้รู้ตัวก่อนว่าเราไม่สามารถเข้าสัมภาษณ์ได้อยากให้โทรแจ้ง Recruit ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะคะจะได้ไม่ไม่กระทบกับทีมผู้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ผมว่าการอัปเดตข้อมูลกันอย่างสม่ำเสมอ น่าจะช่วยลดปัญหาต่างๆได้ เพราะทางผู้สัมภาษณ์เขาก็จะได้รู้ว่าเออเราไม่สนใจงานนี้แล้ว หรือว่าตอนนี้เรากำลังแบบติดงานด่วนติดโปรเจกต์ด่วนอยู่ เผื่ออาจจะแบบเลื่อนสัมภาษณ์เป็นวันอื่นได้เนาะ แต่ว่าขณะเดียวกันตัวคนที่สัมภาษณ์เองหรือว่าบริษัทที่นัดเราอ่ะ ก็ไม่ควรจะมาเลื่อนแบบกระทันหันเหมือนกันเนาะ เพราะว่าผู้สมัครเขาก็อาจจะแบบต้องลางานไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่เสียเวลาไปฟรี
ใช่ค่ะ
ๆ คุณแอมต่อได้เลยครับ
อ่าเจอปัญหาคล้ายๆกับคุณใหม่แทบจะทุกข้อเลยเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวแอมอาจจะขอเสริมในฝั่งของอ่าหลังจากที่มีการ hiring ไปแล้วเนอะปัญหาที่แอมเจอหลังจากที่ hiring ไปแล้วพอจะถึงวันที่จะไปเริ่มงานแบบนี้ค่ะ อ่าเคสที่แอมเคยเจอก็คืออืมทุกอย่างดีหมดปกติหมดจนไปถึงวันที่จะไปเริ่มงานอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ดีๆก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ไปเริ่มงาน
อืม
ก็มีโดยที่ไม่ได้แจ้งหรือ บอกกล่าวอะไรกับทางเราหรือทางทางทีมเลยอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆก็ไม่ค่อยดีกับตัวน้องด้วยในกรณีที่การหายไปแบบนี้นะคะมีปัญหาหรือติดขัดอะไรอย่างน้อยก็คือแจ้งแจ้งให้เราประสานต่อหรืออ่ามีความรับผิดชอบในฝั่งของตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยอย่างที่บอกค่ะวันหนึ่งอาจจะวนมาเจอกันก็ได้ ในฝั่งของอาจจะเป็นทีมบริษัทที่ที่น้อง apply เข้าไปหรือว่าในฝั่งของเราประมาณนี้
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แอมจะเจอก็คือน้องอ่า เริ่มงานไปกับเราได้สักพักหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ได้งานใหม่ในระหว่างสัญญาบางทีอาจจะไปแบบเดือนหนึ่งแล้วน้องออกหรือสองเดือนน้องออกอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีจะมีแบบนี้ด้วยค่ะ
แล้วในเคสแบบนี้ครับ มันจะเป็นปัญหาไหม
จริงๆถ้าถ้าในลักษณะแบบนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องคุยกับทางน้องก่อนว่าปัญหามันมันเกิดจากอะไรอะนะคะหนึ่งเลยคือเอ้ยเป็นตัวที่เป็นด้วยที่ตัวงานหรือเป็นตัวน้อง อ่าแล้วสิ่งที่น้องอ่าคุยมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมี feedback กลับไปทางกับทางทีมเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นสิ่งที่มันตรงกันไหมหาทางออกร่วมกันก่อนในเบื้องต้นว่าว่ามันพอที่จะมีทางออกกันไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเคลียร์กันไม่ได้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเจ้าตัวเนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นการตัดสินใจของน้องที่จะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากการที่ได้พูดคุยกับคนไอทีมาเป็นจำนวนมากอะครับ มีเรื่องไหนบ้างที่ว่าคนอาจจะยังเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอยู่ สามารถอ้างอิงจากประสบการณ์ตรงของทั้งสองท่านได้เลยนะ
ค่ะอ่าของใหม่นะคะ จากที่เคยคุยกับน้องๆอ่ะ ถ้าเกิดได้ยินคำว่า contract ปุ๊บ บางคนจะแบบไม่สนใจครับ บางคนก็คือแบบไม่เอาเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในส่วนเนี้ยเราก็ต้องอธิบายให้น้องฟังแหละว่า contract อ่ะ คือบางคนจะคิดว่าเป็นแค่งาน part time อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเราก็จะอธิบายให้น้องฟังว่าความจริงอ่ะงาน contract มันก็ full time นะ เป็นทำเต็มเวลาเหมือนประจำเนี่ยแหละ แต่แค่ตอนนี้เราทำในรูปแบบของสัญญาปีต่อปี แล้วก็มีการต่อเรื่อยๆ หรือหรือมีการปรับเงินเดือนให้ทุกปีขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในสัญญาเลย
ครับ
และบางคนอ่ะอาจจะเข้าใจว่า contract เนี่ยต้องย้าย site ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ย ความเป็นจริงมันจะขึ้นอยู่กับโปรเจกต์หรือว่างานที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกมากกว่าค่ะ งานประจำบางที่ได้ย้าย site บ่อยกว่างาน contract ก็มีนะคะ อืม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือ contract อ่ะ อยากแนะนำให้น้องๆเคลียร์ให้ชัดก่อนทุกครั้งว่าสถานที่ทำงานอ่ะคือที่ไหน เพราะว่าเอ่ออย่างงาน contract ที่ใหม่ดูตอนเนี้ยส่วนใหญ่คือทำอยู่ site เดิมตลอดไม่ได้ย้ายไปไหนเหมือนกันนะคะ แล้วบางคนเขาก็จะคิดว่า contract อ่ะไม่มีสวัสดิการให้เลย อันนี้ข้อนี้เหมือนกันเอ่อใหม่จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับบริษัทที่ดูแลมากกว่าค่ะ อย่างเช่นเอ่อสวัสดิการอ่ะจะได้อะไรบ้างเราถามให้กับบริษัทที่ดูแลเราได้เลย ว่า contract บางที่อ่ะสวัสดิการก็เกือบจะเทียบเท่างานประจำก็มีเหมือนกัน
ดังนั้นสิ่งสำคัญคือให้ลองฟังดูก่อนเนาะแล้วก็ถ้าเราสงสัยอะไรหรือว่าเอ่ออยากจะสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมก็ถามให้ชัดเจนไปเลย
ใช่ๆ เพราะบางคนเท่าที่ใหม่เคยคุยมาเขาจะกลัวว่า contract มันไม่มั่นคงอะพี่มันจะโดนยกเลิกสัญญาได้ตลอดเวลานี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ความจริงข้อนี้ไม่ผิดนะ แต่ก็ไม่ทั้งหมด คืออย่างอย่างบริษัทที่ใหม่ดูอยู่ตอนเนี้ย เราจะคัดกรองให้ก่อนระดับหนึ่งอยู่ละว่า site ที่เราจะให้น้องเข้าไปทำงานน่ะ จะไม่มีการยกเลิกสัญญาอย่างไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ย หรือหรือในกรณีที่แย่ที่สุดแล้วอะถ้าเกิดเราไม่สามารถทำงานตามที่ได้รับมอบหมายได้จริงๆ ข้อเนี้ยหากโดนยกเลิกสัญญา ใหม่ๆเชื่อได้เลยว่าไม่ว่างานประจำหรือ contract อะถ้าเราทำงานให้เขาไม่ได้อะสุดท้ายเขาก็ต้องแบบเลิกจ้างเราเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งอยากเอ่อให้น้องๆที่เข้าใจงาน contract ผิดไปอะเนาะว่าความจริงมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
โอเคผมว่าก็ให้ลองมองให้รอบด้านเนาะแต่ว่าตัวบริษัทก็ต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงด้วยเหมือนกันเพราะว่าผู้สมัครเขาจะได้รับทราบไปเลยซะตั้งแต่ต้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วคุณแอมล่ะครับ
ค่ะก็ถ้าถ้าในลักษณะของงานที่ที่เป็นประจำหรือ contract อย่างที่คุณใหม่พูดอะค่ะอย่างบางบริษัทก็คือมีมีอย่างที่คุณใหม่พูดจริงๆก็คือจ้างน้องในลักษณะของประจำให้คำว่าประจำกับน้องแต่จริงๆเผลอๆอาจจะไม่มีสวัสดิการอะไรให้เลยก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องจะต้องเปรียบเทียบก็คืออ่าน้องอยากที่จะทำประจำหรือ contract เนี่ยน้องควรที่จะเปรียบเทียบเลยก็คือโอเคแหละแน่นอนงานประจำอะค่ะมันเป็นงานที่มั่นคงมีสวัสดิการนะคะแต่ว่าเท่าที่ทำอยู่ในสายงานเนี้ยคน ไอ ที ไม่ค่อยตกงานกันอยู่แล้วแล้วแทบจะมีการแย่งตัวกันด้วยซ้ำไป แต่ในเรื่องของเงินเดือนของงานประจำอะค่ะก็จะไม่ได้ว้าวมากอย่างที่เราทราบกัน แต่ว่าเราก็จะมีสวัสดิการที่ค่อนข้างอุ่นใจเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราก็ต้องมองย้อนกลับมาอีกนั่นแหละว่าสวัสดิการที่เราได้รับเนี่ยเราได้ใช้ทุกตัวหรือทุกอย่างหรือเปล่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของ contract ที่เป็นในรูปแบบของสัญญาจ้าง ที่อาจจะมีสวัสดิการน้อยกว่า แต่มีตัวเลข offer ที่ค่อนข้างสูง เพื่อที่จะเอามาทดแทนกันได้ ประมาณนี้ค่ะ
ก็เหมือนกับที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นว่าเออควรจะพิจารณาสิ่งต่างๆทั้งหมดก่อนว่ามันตรงกับเป้าหมายหรือว่าตรงกับสิ่งที่เราต้องการไหม
ถูกต้องค่ะ
สุดท้ายแล้วครับอยากให้ทั้งสองท่านช่วยฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคนที่กำลังฟัง Podcast ใน episode นี้สักหน่อยอาจจะเป็นคน ไอ ที ที่กำลังหางานอยู่หรือว่าอาจจะเป็น Recruiter ด้วยกันรวมทั้ง เอช อาร์ จากบริษัทต่างๆ
อาจจะขอฝากเอาไว้ว่าเวลาที่มีคนโทรหาเราอะค่ะ อยากจะให้น้องๆเปิดใจที่จะคุยกับพี่ๆเขานิดนึง เนื่องจากว่าอ่าโอเคแหละ ด้วยโปรไฟล์ที่ที่เรามีอยู่กับสิ่งที่เราสนใจมันอาจจะไม่ได้เป็นแนวทางเดียวกันเนาะอาจจะแบบเอ๊ะอยากที่จะไปพัฒนาในส่วนของเอ่อ skill อื่นที่ที่เราอาจจะอยากไปลองหรือไปเรียนรู้อะไรประมาณนี้บางทีการที่มีคนโทรหาเราแล้ว offer ในตำแหน่งงานหนึ่งที่เราอาจจะไม่สนใจอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธอะค่ะ ก็คืออยากให้คุยกับเขาว่าเออตอนนี้เรา มองหางานในส่วนของตรงไหนอยู่ เพราะว่าในส่วนของตรงเนี้ย Recruit จะเป็นคนช่วยเราดู job อ่าเราอาจจะได้งานที่ตรงใจกับเรา หลังจากที่ได้คุยกับ Recruiter ไปแล้วก็ได้ค่ะ
คุณใหม่ต่อได้เลยครับ
ค่ะเอ่อใหม่อยากจะฝากบอกน้องๆที่กำลังมองหางานนะคะว่า ถึงแม้ว่าจะมี Recruiter หรือว่า เอช อาร์ โทรติดต่อเข้ามาเยอะเนาะเอ่อแล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้งานที่ไหนอะก็อยากให้น้องๆเปิดใจรับฟังรายละเอียดงานก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดโอกาสแล้วเราเอาข้อมูลที่ได้รับเหล่านั้นน่ะมาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่างานไหนอะจะตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของเราที่สุดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะฝากถึงคนทำงานด้าน Recruiter หรือว่า เอช อาร์ ทุกท่านนะคะที่กำลังเจอปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยแหละอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องเจอปัญหาเหล่านี้แล้วก็ที่สำคัญน่ะเอ่ออยากให้ทุกคนให้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็ครบถ้วนให้กับแคนดิเดตเนาะมันเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ควรมองข้ามเลยใจเขาใจเราทุกคนย่อมเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะอย่าท้อแล้วก็เอ่ออยากให้ภูมิใจเสมอว่างานที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีให้กับคนไอทีที่กำลังมองหางานค่ะ
ครับ ก็ถือว่าครอบคลุมพอสมควรเนาะใน process ที่คน ไอ ที จะต้องเกี่ยวข้องกับ ไอ ที Recruiter หรือว่า เอช อาร์ ของบริษัทต่างๆ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ฟัง Podcast ใน episode นี้น่าจะได้คำแนะนำดีๆ รวมทั้งเข้าใจการทำงานของกลุ่มบุคคลที่จะต้องเกี่ยวข้องด้วยใน process ของการหางาน ถ้ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแอมและคุณใหม่มากๆนะครับ ที่สละเวลามาพูดคุยกัน
ยินดีค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับ ยินดีมากๆเช่นกัน ถ้ายังไงวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากได้ฟัง Podcast episode นี้ คุณคงจะได้รู้และเข้าใจวิธีการทำงานของ Recruiter คำแนะนำต่างๆ และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการหางานของคน ไอ ที รวมทั้งการรับมือกับ Recruiter และ เอช อาร์ ของบริษัทต่างๆ หวังว่าผู้ฟังจะนำไปประยุกต์ใช้ในช่วงของการหางานกันนะครับ ส่วน Podcast ใน episode หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
หากคุณสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ ทางด้าน ไอ ที ที่คุณถนัดหรือสนใจ สามารถติดต่อทีมงานได้ที่ Inbox ของ Facebook Fanpage TechStarThailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ